เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปเลยนะครับผมนะเราต้องรีบเดินขึ้นไปหน่อยนะเพราะว่าแดดมันค่อนข้างที่จะร้อนครับผมแต่ว่าที่นี้เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ชอบบรรยากาศที่นี่ไหมครับ แกะกินได้เลยนะครับ เนี่ยสวยมากเลยนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยยังไงอะ มะลิเนี่ยก็อยู่กับผมนะครับนะไม่ได้อยู่กับผมนะ มานอนบ้านพี่เบสนะครับ นะก็คือ ผมเนี่ยยังไงอะมะลิเนี่ยไม่สบายด้วยนะครับ ก็ผมเนี่ยจะพามะลิเนี่ยขึ้นไป รับชมบรรยากาศที่เขื่อนแถวบ้านผมนะครับนะ ก็เขื่อนนี้เนี่ยก็ สวยมากๆเลยนะครับผมนะ ก็มะลิเนี่ยไม่ค่อยสบายด้วยนะก็จะพาไป สู่บรรยากาศดีๆนะครับนะจะได้ร่างกายเนี่ย ตื่นตัวนะครับนะจะได้ดีขึ้นนะครับพี่ๆนะ ก็ผมเนี่ยไม่สบายเนี่ยก็จะไม่นอน พักนะผมเนี่ยจะพยายามลุกขึ้นเดินเล่นนะครับ นะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยยังไงอะแข็งแรงนะพี่ๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปยังในเขื่อนเลยนะก็เดี๋ยวผมจะไปหา นางก่อนนะครับผมไปถ้าพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ากันเลยครับท่าน นางพร้อมยังครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปเลยนะครับผมนะ นี่นะพี่ ก็ นางเนี่ยเราเนี่ยต้องรีบเดินขึ้นไปหน่อยนะเพราะว่าแดดมันค่อนข้างที่จะร้อนครับผม นะ ดูผมจะส่องพระอาทิตย์ให้พี่ๆได้รับชมนะ นี่ แดดเนี่ยร้อนมากนะผมก็จะไปซื้อขนมเล็กๆน้อยๆให้นางนะครับผม นะจะได้ขึ้นไปเนี่ยจะได้มีขนม กินนะครับ เพราะกว่าเราจะเดินขึ้นไปถึงก็เหนื่อยนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปซื้อขนมแล้วก็ เราเนี่ยจะเดินขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวไว้เจอตอนที่เราเนี่ยขึ้นไปถึงในเขื่อนหมู่บ้านผมเลยนะครับผมไป โอเคนะ FC ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับ นะ ผมเนี่ยก็รีบให้ท่านเนี่ย ขึ้นมาเลยนะพี่ ก็เพราะว่าท่านเนี่ยไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ไม่สบายเนี่ยก็โดนแดดเยอะก็ไม่ดีนะพี่ แต่ว่าที่นี้เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม นาง ชอบบรรยากาศที่นี่ไหมครับ โอ้ลมพัดดีมาก นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ยังไงอะ จะให้พี่รับชมบรรยากาศกันนะโอ้โหลม โอ้ลมพัดเย็นดีสบายมากเลยนะครับพี่ FC นะ ก็ผมเนี่ยเลือกทุกที่นะที่พาท่านเนี่ยมาที่นี่นะครับนะที่พานางมาที่นี่นะก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีนะท้องฟ้าสวยนะครับพี่ นะและอีกอย่างเนี่ยคนไม่สบายเนี่ยมาเจอบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกยังไงอะ ดีขึ้นนะพี่ๆนะ ก็ผมเนี่ย ถ้าผมไม่สบายหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ผมเนี่ยจะชอบเดินเล่นนะครับนะจะไม่ค่อยนอนพักอยู่ในบ้านนะพี่ ก็ผมเดินเล่นเนี่ยก็รู้สึกยังไงอะไม่ค่อย เจ็บแล้วนะครับนะ ก็เดินเล่นแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ มีลมพัดเย็นสบายมาก นะนี่ก็เป็นหมู่เป็นบ้านนะครับ นะเป็น ยังไงอะ ผมก็บอกไม่ถูกลมพัดดีมากเลยนะครับ นะ ก็ <coughs> ที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมนะ ถ้าแบบว่ามานั่งเล่นอย่างเงี้ยก็ ดีเลยนะครับ เพราะบรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะแต่ว่าแดดเนี่ยก็จะร้อนหน่อยนะดีที่มีศาลานะครับ ศาลานี้เนี่ยก็น่าจะเก่านะ น่าจะอยู่มาหลายปีแล้วนะครับนะดูหลังคาอุพังหมดแล้วนะครับ นี่เลยนะพี่ๆก็สร้อยพระเนี่ยผมอยากให้ท่านใส่ให้นางใส่เลยนะ นี่ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ผมซื้อมาให้นางนะ นางก็บอกว่าชอบมากเลยนะครับผม นะนางชอบไหม นี่ครับผมก็ซื้อขนมมาเล็กน้อยๆนะครับนะ ซื้อมาให้นางนะพี่ๆ นาง เดี๋ยวนางนั่งนั้นได้ไหม นั่งนี้ นี่ พอทีนี้ลมพัดมาฝั่งนี้นะพี่ก็จะได้รับลมดีกว่านะผมก็จะได้มีที่ตั้งกล้องด้วยนะครับผม นางชอบกระเป๋าใบนี้มาก ที่นี่เนี่ยบรรยากาศเย็นดีนะ ไป เราจะมานั่งกินขนมเล็กๆน้อยๆกับนางนะครับ นี่นะ แกะขนมกินได้เลยนะครับ ผมก็ซื้อมาเล็กน้อยๆไง นี่ แกะกินได้เลยนะครับ มีน้องหมาเลยนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะแบ่งน้องหมากินด้วยนะครับ นี่ กัดนะ ครับ นางเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะ ผมเลยยังไงอะ รีบขึ้นมา ให้นางเนี่ยมานั่งพักนั่งที่นี่นะครับ นางเนี่ยชื่อมะลินะครับนะ ก็ผมเลยเรียกว่านาง แต่ถ้าเรียกชื่อเนี้ยผมก็จะเรียกว่ามะลิอะไรประมาณนี้นะครับ มะลิชอบที่นี่ไหม บรรยากาศเย็นดีใช่ไหม ก็ถ้าอยากมาก็บอกผมได้นะ โอ้ลมพัดเย็นสบายมากเลยครับ ได้กินไหม โอเคนะพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตนั่งกินขนมกับ มะลิก่อนนะกับนางก่อนนะก็ผมก็จะพามะลิเดินเล่น บริเวณแถวนี้นะครับนะ ก็จะไม่พาเดินเยอะนะครับเพราะว่านางเนี่ยก็ปวดหัวไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ นะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเนี่ย นั่งกินขนมกันก่อนนะครับ โอเคนะครับพี่ FC ครับตอนนี้เนี่ย ยังไงอะ นางเนี่ยก็ได้กิน ขนมเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพานางเนี่ยไปเดินเล่นนะครับแต่ว่า เราให้ยังไงอะ นางเนี่ย แบบว่าพักก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่งนะพี่ๆแล้วก็ผมจะพานางเนี่ยไป เดินเล่นแถวฝั่งนู้นนะครับนะ เดินเล่นที่ ข้างๆนะครับ นะก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะนี่ ท้องฟ้าสวยงามนะครับพี่ๆ นะ ก็ที่พี่ FC ได้ยินกันเนี่ยเป็นรถ10 ล้อนะครับ นะก็ เขาเนี่ยมาทำไร่นะพี่ๆโอเคนะครับผม ก็ มะลิ พร้อมยังครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปเดินเล่นกันเลยใช่ไหม โอเคครับผม ถ้าพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเราพามะลิเนี่ยไปเดินเล่นเลยนะครับผม ไปนะพี่ซีเดี๋ยวเราเนี่ยไป เดินเล่นเลยดีกว่านะครับ มา อ๋อนี่ มันได้ชอบดอกดาวเรืองเหรอ ฮะ แล้วมันสวยใช่ไหม พอมันที่บอกว่าดอกดาวเรืองเนี่ยสวยมากเลยนะครับ นะ ไปมานี่เดี๋ยวเราเนี่ย เดิน เล่นก่อนนะ ก็เราเดินไปไม่ไกลนะพี่ๆเพราะว่าแดดมันร้อนด้วย เดี๋ยวมะลิเนี่ยจะไม่สบายหนักกว่าเดิมนะ อากาศดีมากเลย ฟ้าสวยมาก เย็นมาก โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ไปใช่ไหม เดี๋ยว มาใกล้ๆหน่อยนะ เป็นน้ำนะ เป็นเนี่ยมันจะเย็นเป็นเขาไปนะ นะ นะ ร้อน เห็นไหมพี่ ก็มันนี้บอกว่ามันนี้เนี่ยนอนนะครับผม นะ มันนี้เนี่ยไอด้วยนะพี่ก่อนจะมาเนี่ยผมให้มันรีกินข้าวกินยาแล้วนะครับ ผมจะ ให้มันรีไปนั่งก่อนนะ รีไปไหมนะ ผีเสื้อ สวยมากเลยพี่ติ๊ก โอเคนะครับ ผมจะ ขออนุญาต ตั้งกล้องเลยนะครับผม โอเคนะพี่ FC ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเด็ด ดอกดาวเรืองนะครับนะ ก็จะมา ให้นางนะพี่ นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเด็ด ดอกดาวเรืองเดี๋ยวผมจะไปเด็ดดอกดาวเรืองก่อนนะครับ นะ นี่นะพี่ FC ก็เป็นดอกดาวเรืองนะครับแต่ผมเนี่ยจะ ไปยังไงอะ แนบไว้ที่หูนางเลยนะ ไป ยานะครับ ใช่ไหม การมันยาวเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ก่อน นี่สวยเลยครับ นี่นะพี่ นี่ พี่ใช่ไหม สวยเลย โอเคนะครับเดี๋ยว รอให้นางเนี่ยยังไงอะ ให้ร้อนกันนะผมก็จะพานางเนี่ยเดินทางกลับเลยนะครับ เพราะว่านางเนี่ย ยังไงออกไปเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกเวียนหัวนะพี่แต่ว่าออกไปเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ก็ผมเลยให้นางเนี่ยมานั่งพักก่อนนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ นางรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่มาที่เนี่ยรู้สึกไงครับ ดีใช่ไหม เย็นด้วยใช่ไหม ก็ ผมเนี่ยยังไม่ให้นางกลับไปนะเพราะว่า ผมเนี่ยยังไงกลัวนางเนี่ย ไม่สบายหนักกว่าเดิมนะกลัวไม่มีใครดูแลนะครับผมก็เลยให้นางเนี่ยอยู่ที่บ้านผมก่อนนะครับพี่ นะ ก็รอให้นางดีขึ้นหรือว่าหายดีแล้วเนี่ยผมก็จะได้ให้นางเนี่ยกลับไปนะครับผม ก็อาจจะให้นางอยู่กับผมวันสองวันอย่างนี้นะครับ นางจะได้ไหมครับ ดีขึ้นยัง จับ ตัวนางก็ร้อนๆนะครับนะ ใกล้นะครับ โอเคไป เดี๋ยวนางบอกว่านางเนี่ย จะกลับมานะ บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปนะ ไปโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาต รีบกลับไปเลยนะครับผม นะรีบเดินกลับเลยนะเพราะเดี๋ยวนางเนี่ยจะไม่สบายหนักกว่าเดิมนะครับ ไปนางเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับเลยนะครับ นะถ้านางไม่ไหวก็บอกผมนะ ไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันตอนที่ถึงบ้านพี่เวียนเลยนะครับ ไป โอเคนะพี่ซีก็ตอนนี้เนี่ยเรากลับมา ถึงแล้วนะครับ นะ เฮ้ยต้องบอกเลยนะว่า ไกลอยู่นะครับ เราจะเดินกลับมาถึงนี้ก็ไกลมากเลยนะครับผม นะแต่ว่ายังดีที่มีต้นไม้ใบไม้บังอยู่นะเพราะต้นไม้ใบไม้เนี่ยมันบัง ว่ายังไงอะมันปกคลุม ในถนนเลยนะครับ โอเคท่านเดี๋ยวเราเนี่ยจะมานั่งพูดคุยเสร็จแล้วผมก็จะเตรียมตัวปิดคลิปเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็ถ้าได้ยินเสียงผู้คนนะต้องขออภัยนะเพราะว่า มันอยู่ในหมู่บ้านนะก็จะได้ยินเสียงผู้คนเป็นเรื่องปกตินะครับ ท่านอยากกินน้ำไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ โอ้ยดีนะที่ยังมีลมช่วยไว้ โอ้มาถึงบ้านปุ๊บเนี่ย ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับพี่ๆ นะ ลมพัดเย็นดีมาก ก็ท่านรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะรู้สึกอาการดีขึ้นไหมดีขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีๆแล้วก็ไม่ร้อนด้วย ช่วงเย็นเดี๋ยวผมพาไปอีกรอบนึงนะ เพราะว่ายังไงอะ แดดมันร้อนด้วยไงก็เลยพาท่านไปไกลไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ ผมเนี่ยจะรอให้ท่านหายดีก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับไปส่งท่านนะครับผม นะ โอเคครับพี่ ก็เดี๋ยวผมคาดว่าผมเนี่ยก็จะ เตรียมตัวที่จะปิดคลิปเลยนะครับผม นะ บรรยากาศเนี่ยเย็นสดชื่นเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยนะ ก็พี่ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โอเคครับ แล้วก็พี่ท่านใดที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ไป